เฮ้ยอยากเติมแต่แพงจัง ไม่ต้องห่วง เรามีร้านแนะนำนั่นก็คือ Elasticshop เพราะราคาถูกปลอดภัยเติมไว ขนาด The Flash ยังตามไม่ทัน และยังไม่หมดแค่นั้น ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่ refund ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป รออะไรกันอยู่ไปกดกันได้เลย สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำไกด์นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะทำตัวละคร 3 ดาวนะครับผมขึ้นเวล 70 แบบไวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมยังไม่ผ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ตัวละครผมครบเลเวล 70 ทั้งหมด 3 ตัวละครแล้วนะครับผมตัวละคร 3 ทหารเสือของเรา ซึ่งวันนี้เราจะรวบรวมมาให้หมดเลยนะครับผมสำหรับการฟาร์ม rainbow นะครับผมในการที่เราจะเอามาอัพให้กับตัวละคร 3-5 ดาวเนี่ยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า 4-5 ดาวไม่ต้องน้อยใจครับผมมีให้นั่นเองนะครับซึ่งผมบอกให้เลยว่าวิธีการอัพนะครับผมสำหรับการขึ้นดาวนะครับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับก็ง่ายๆผมกดวิวัฒนาการนะครับผมแล้วเราก็เลือก rainbow นะครับผมแล้วก็กดอัพไปเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้ลมหายใจแห่งชีวิต และดาวก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งดาวตันอยู่ที่ 6 ดาวนะครับผมใช้ทั้งหมดนะครับผมก็หลาย rainbow มากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารวบรวมให้ ซึ่งอย่างแรกเลยละกันนะครับผมจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป part summoner นะครับผมซึ่ง part นะครับผมจะมีโอกาสได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เติมนะครับผมก็จะมีแต่คนเติมก็จะได้ 5 ดาวไปเลยนะครับผมสำหรับ rainbow มอนนะครับและสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะครับผมเขาจะได้ rainbow 4 ดาวไปนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆนะครับและรวมถึงครับผม เวลสุดท้ายได้นี่ฟรีด้วยครับผมนี่เดวินมอน 5 ดาวครับผมเอาไปอัพ skill แหลมๆเลยนะครับอย่างที่ 2 ครับผมกิจกรรมครับซึ่งกิจกรรมณตอนนี้ครับผมที่ทางเกมได้เอาเข้ามานะครับผมก็จะเป็นการไต่หอนะครับซึ่งถ้าเรายิ่งไต่หอนะครับเราจะได้ rainbow มอนนะครับผมเยอะมากๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาทำกันนะครับดูดิแจกดุมากๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้รีบไต่หอนะครับผมและจะได้รับ rainbow มอนฟรีๆไปเลย อย่างที่3ผมบันทึกผจญภัยนะครับบันทึกผจญภัยก็คือการทำ quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมก็จะมีโอกาสได้ครับผมเดวินมอนนะครับผม4ดาวด้วย แล้วก็จะมี rainbow มอนด้วยนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมว่ามันจะให้อะไรเรานะครับผมก็สามารถกดเข้ามาดูกันก่อนได้นะครับมันก็จะมีโอกาส drop ทั้ง rainbow แล้วก็เดวินมอนนั่นเองนะจ๊ะโอเค อย่างต่อไปผม dungeon ประจำพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือการที่เราเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมจบไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมเรานะครับผมก็สามารถฟาร์ม rainbow มอนได้นี่นะครับผมได้ 7 ชิ้นเลยนะครับแล้วก็จะมี 4 ดาวด้วย 5 ดาวด้วยนะครับผมก็ฟาร์มกันจุกๆได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าแหลมมากๆสำหรับตรงนี้ ได้ทั้งตัวละคร 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวอัพได้เลยนะครับแถมแจกเพชรอีกต่างหากนะฮะต่อไปครับผมเนื้อเรื่อง monster นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็จะได้ rainbow มอนด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับกดที่มาตัวละครแม่มดจอมคาถาเลยละกันนะฮะนี่ครับผม เราก็จะมีโอกาส drop ด้วยนะครับผมสำหรับเรนโบว์มอนนะครับผม4อันนะครับเห็นไหมซึ่งตัวละคร3ดาวมีไหมนะครับผมมีครับผมตอบว่ามีนะครับนี่เลยครับผมแจกอีก4เรนโบว์มอนนะครับอย่าลืมนะครับผมมาทำกันได้ผม3ดาว4ดาว5ดาวมีให้หมดเลยนะครับอย่างต่อไปครับผม dungeon บทนั่นเองนะครับผมซึ่ง dungeon เนี่ยผมกดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าว่าวิธีการเติบโตนะครับนี่เลยกดเข้าวิธีการฝึกครับนี่ครับผมอย่างที่5นะครับผมก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับจะมีโอกาส drop เรนโบว์มอนนะครับผม 4-5 ดาวด้วยนะครับผมก็ยิ่งตีไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะมีโอกาส drop มากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมของดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมมาจัดกันได้นะครับผมแต่มันก็มีอยู่ตลอดนี่หว่าอย่างที่7นะครับผมหอคอยสวรรค์นะครับผมหอคอยสวรรค์นะครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีได้เหมือนกันนะผมสำหรับเรนโบว์มอนนะครับผมแต่ก็ต้องตีไปไกลๆพอสมควรนะครับผมถึงจะได้เรนโบว์มอนเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันนะครับมันจะมีโอกาส drop อยู่นะครับน่าจะทันที่100กว่า160 170ป่ะดูซิ ที่เท่าไหร่วะนี่ครับผมมีโอกาสได้เรนโบว์มอนอยู่นะครับผมแต่ข้างล่างก็น่าจะมีให้อยู่แล้วนะครับผมตรงนี้เลยนะครับก็สามารถมาตีกันได้นะผมวิธีฟาร์มเรนโบว์มอนเนาะอย่างต่อไปครับผมก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมนี่ครับผมหอคอยนภานะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าทางนภาแล้วก็อัคคีวารีวายุแสงสว่างความมืดเนี่ยทั้งหมด6อันเนี่ยมีหมดเลยนะครับผมสำหรับการได้เรนโบว์มอนนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมเข้าไปดูอีกรอบครับผมปะนี่ครับผมมีฮะมีโอกาส drop เหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับมีให้หมดเลยครับผมทุก dungeon นะผมก็อย่าลืมนะครับผมมาฟาร์มกันได้ตรงนี้มันก็มีอยู่ตลอดไปอยู่แล้วนะครับผมแต่เราก็จะมาหา trick ให้ละกันนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ rainbow แบบไวๆนะครับคนที่เติมหนักๆนะฮะโอเคจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะในการเติมเรนโบว์มอนเนาะสำหรับคนสายเติมต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือการเล่น arena นะครับคนอาจจะงงว่าเอ้า arena ได้ด้วยเหรอมีโอกาสได้ rainbow ด้วยเหรอมีครับผมกดที่ part arena เลยครับผมซึ่ง part arena เนี่ยผมก็จะมีโอกาส drop เหมือนกันนะครับผมนี่เลยครับผม rainbow 4ดาวนะครับมีโอกาสเยอะแยะมากมายนะครับผมและถ้าใครซื้อ pass นะครับผมก็จะได้5ดาวไปเลยนะผมสำหรับเรนโบว์มอนนะแบบจุกๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมมารับตรงนี้กันได้ละกันนะฮะสำหรับคนที่ชอบเล่น arena และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือร้านค้า arena นะครับผมร้านค้า arena ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันเอ้ยต้องมีโอกาสสิต้องบอกว่าซื้อได้เลยอะอยากซื้อก็มาซื้อกันเลยละกันนะครับผมนี่เลยนะครับผมแหลมๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เรนโบว์มอน5ดาวเนี่ยผมไปอัพดาวให้กับตัวละคร5ดาวของเราแบบจุกๆนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ quest นะครับกดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สำรวจพื้นที่ทุกคนนี่เลยนะฮะมันจะมีโอกาส drop นี่ด้วยผมเดวิมอนนะครับและ quest ย่อยๆพวกนี้จะมีให้ด้วยนะครับผมสำหรับเรนโบว์มอนนะครับผมก็อย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมเพราะว่าผมก็รับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันจะมีแจกเรนโบว์มอนด้วยนะฮะซึ่งก็มีหลายภารกิจได้ทำแล้วกันนะครับผมแล้วก็แจกของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคนี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ อย่างต่อไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับแลกชิ้นส่วนครับผมนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีทางลัดอีกวิธีหนึ่งละกันนะครับผมนี่ครับผมเราสามารถแลก rainbow ได้หมดเลยนะครับ rainbow 5ดาว4ดาว3ดาวมีหมดเลยนะครับผมซึ่งส่วนตัวเบื้องต้นผมก็จะแลก3ดาวแหละเพราะว่าจะรีบทำให้ตัวละคร3ดาวขึ้นเวล70ทั้งหมด3ตัวแล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถฟาร์มได้หมดเลยนะครับผมเอาชิ้นส่วน1ดาว2ดาว3ดาวมาแลกได้หมดเลยนะครับประมาณนี้เลยอย่างต่อไปผมความสำเร็จนะครับซึ่งความสำเร็จนะครับผมมันก็จะมีให้ด้วยนะครับผมก็คือการผจญภัยนั่นเองนะครับนี่นะครับเห็นไหมเขาจะมีโอกาส drop ของนู่นนี่นั่นนะครับผมจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับเห็นไหมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะมีแจกเรนโบว์มอนด้วยนะครับผมนี่ครับผมก็จะมีให้นะครับสำหรับตรงไหนก็คือตรง summon นะครับผมคำว่า summon เนี่ยผมจะมีโอกาสแจกด้วยนะครับเห็นไหมก็จะมีทั้ง3ดาว4ดาว5ดาวนะผมให้ทุกคนได้กันนะครับผมก็เพียงแค่ทำ quest ตามที่มันกำหนดให้นะครับทุกคนก็สามารถฟาร์มเรนโบว์มอนทั้งหมดได้แล้วนั่นเองนะครับบัญชีตัวละครนะครับนี่เลยบัญชีตัวละครนะครับผมก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม5ดาวแบบจุกๆนะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันได้นะครับบอกเลยว่าตรงนี้ก็แจกหนักพอสมควรนะฮะเพราะว่า5ดาวนี่เป็นสิ่งที่ต้องการมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรนโบว์มอนเนาะซึ่งสำหรับผมนะครับผมในเบื้องต้นเนี่ยในการหาเรนโบว์มอนนะฮะก็แนะนำว่าเอาหาแค่3ดาวไปก่อนก็ได้ครับผมเพราะว่าตัวละคร3ดาวที่บอกไปแฟรี่แล้วก็การูด้าแล้วก็แชนนอนนะครับผม3ตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่แบกทีมได้เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเปลืองทรัพยากรอะไรมากมายนะครับก็แนะนำเลยว่าเอา3ดาวมาก่อนแล้วก็ให้เวล70ไปก่อนแล้วก็เล่นๆสบายแล้วแหละอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีเบื้องต้นละกันสำหรับคนที่หาวิธีการฟาร์มอยู่นะครับผมสำหรับเรนโบว์มอนทั้ง3 4 5 ดาวนั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็ถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.